สบายดีเจียนก็ได้โอ้ย สบายใจเฉียบเลย เสียตังค์แล้วสบายใจ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
โอ้ ยปวดแรง
สวัสดีแฟนเพจ Facebook มิ้มล้อเหล็ก Channel เอาป๋าเป็นหยัง
เหนื่อย ฉีดวัคซีนมาเป็นไข้
อาการข้างเคียงบ่
อาการข้างเคียงครับ
อู้ยับยับยับ
โอ้ ยไม่ไหวแล้ว แต่ก็สบายได้พูดถึงอ่ะฉีดวัคซีนเสร็จแล้วพรุ่งนี้ไปโคราชเลย
นี่ครับ นี่ จัดไปครับ ไปทำอะไร
ไปถ่ายคลิปอย่างเงี้ย
น้ำท่วมนะ
น้ำท่วมไปช่วย ภัยน้ำท่วมอยู่โคราช
นี่ครับ มาดูสภาพคนหมดตังค์ครับ
หมดตังค์ครับเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีเหลือแล้ว
นี่มานอนเฝ้าช่างเลยครับ โอ้ตั้งแต่เช้า ไม่รู้ว่ากินข้าวกินปลาหรือยังนะครับ นี่ครับ อยู่กับ6 ล้อดั้มกรีนครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ได้ข่าวว่าเสร็จจากเครื่องนี่จะไปวนท่อต่อเลยนะครับนี่6 ล้อดั้มกรีนนี่ จัดหนักจัดเต็มครับ นี่ใส่ลูกสูบเรียบร้อยครับ แก้ว สรุปแล้วรถป๋าตุงนี่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ถอดออกมานี่ยังกริบอยู่เลยครับ ก็ เปลี่ยนเฉพาะแหวนครับ แล้วก็ไป ตีบ่าวาล์วใหม่ จากสภาพที่เห็นตอนขึ้นบ่อนี่ ผมว่า น่าจะเปลี่ยนยกเซตนะครับ เอ้า
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้คือเฝ้าดีเด้อ
โอ้ย ธรรมดา
บ่ จากสภาพที่เห็นนะครับ ควันขโมงโฉงเฉง ควันไหลลีเนาะ
ครับ ควันไหลจริง
สรุปแล้วนี่เปลี่ยนแค่แหวนนะครับ
อันนี้น่าจะไม่มีควันแล้วมั้ง
ลูกสูบก็สวย ปลอกสวยครับ ลูกสูบสวย แต่วาล์ว รั่วครับ ไปตีบาใหม่ ตีบาวาล์ว เครื่อง 6 HE1
ต้องอูดบอก เอาไม้อูดบอก
เดี๋ยวเขาฉีดเช็ค
ฮะ
ลุง เอาฉีดให้เขาเช็คให้หน่อยดิ เอาฉีดให้เขาล้างให้หน่อย ลืม
เออ
คืออะไร
โอเค
ไปเอาหัวฉีดไปเช็ค
โอ้ แซม
ดีเลยเดี๋ยวเอาไปให้
ไปเอาหัวฉีดไปเช็คหน่อย
เออ เดี๋ยวเรา
แซมแลนด์
เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราเอาหัวฉีดไปเช็คก่อน
พี่ ไปมิม
ครับครับ
ไปซื้อหัวฉีดมาด้วย
ไอ้เช็คหัวฉีดรถเด้อเช็คหัวฉีด
<laughs>
เฮ้ยกินแล้วเท่าไหร่หัวเท่าไหร่
ตัวนี้นี่ 6 HE 1 นี่ตีบ่าววาว 7,000 ครับ
เฮ้ย มันเปล่า
ฮัลโหลพี่
ฮะ
มาชี้เลย
1ดีเซล
นู่น
เนี่ย
มวยเลยมันกระดับมวยเลยเรื่องพวกนั้นดับเองเลย
มันดีเซล
2 4 6 8 10 อันละ100
อันละเท่าไหร่
เดี๋ยวเขาล้างหัวให้ ปรุแบบชัด
ชัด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 บ่
อันละร้อยก็ให้ไปสัก2,000เด้อโอเค
<laughs>
600ทวน
เอาอย่าคิดเท่าไว้หนู จังอ่ะอันนู้นเลยต้นคูนซินลู่เลยนะ
แกนคูณเหมือนแทนแทน
แกนคูนบ่ <laughs>
การไม่มีกินข้าวน้ำเด้อ
เนี่ย สุดยอดเลยครับ ปาตุ้มไม่ไปบ่
ไม่ไปหรอกเพราะว่าเสียตังค์เราไม่ชอบ ต้องให้แฟนจ่ายบ้าง
ฮะ
อู้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเอาไม้ใส่ทำไมหรอ กำ โอ
เป็นสูตรเป็นสูตร้
สูตรอะไรวะเนี่ย
สูตรยันวอยุน นี่ครับ
อันนี้ใส่ไม้ไปเลยครับ
ก็ เหลือไม่มากครับเหลือประกอบฝาสูบแล้วก็ ขึ้นวางเลยครับ ขึ้นวางตั้งวาล์วก็ถือว่าเสร็จ ก็จะได้จวดแล้วครับ
ตั้งเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วนะ อย่างอื่นก็เสร็จเร็วเหมือนกันจิ๊บจิ๊บ
<laughs> ไปหอดมาแวงเขาพักเที่ยงวะ เดี๋ยวเขาแวะกินข้าวก่อนนะแซมเนาะ ฮะ
อ๋อเอาไปทิ้งไปก่อนแล้วค่อยกินเขา
บอมพักเที่ยงแล้ว
มันจะเสียเวลา
บอ เดี๋ยวเราจะไปที่หนึ่งดีเซลครับ บ้านกรวดนี้จะมีอยู่เจ้าเดียวเนาะ หนึ่งดีเซล นอกนั้นก็เป็นประคนชัยแล้วก็ละหารทรายครับ
คุณชัยก็ได้ ไปคุณชัยก็ได้แป๊บเดียว
บอก
คุณชัยคนมันเยอะไงลูกน้องมันอันนี้ให้ลูกน้องมันทำนะมันช้า
นี่
ไปคุณชัย
ประคนชัยอยู่ตรงไหน
ตรงนั้นน่ะห้องแถวอ่ะทางไปนางรองใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตึกแถวนั่นแหละที่ว่ามันเขียนมาปั๊มปั๊มมวยฉีเออนั่นแหละ
เอาไปเฮ็ดปั๊ม เอาไปเฮ็ดปั๊ม
นั่นแหละที่เขาเฮ็ดปั๊ม มันไปเช็คแป๊บเดียว
อ๋อ ไปพุ่นเลยบ่แจ๋ว นี่ครับ
พาซิมี่ไปหาสาวเลยเด้
ฮะ
พาซิมี่ไปหาสาวเด้อ
หาสาวด้วย ได้เลยได้เลย
ไม่มันจะทำเร็วกว่าอยู่ไอ้หนึ่งดีเซลนี่
มัก มักอยู่แล้วมักอยู่แล้ว
จันเฝ้าไปเลย
อืม เราเรื่องสาวนี่มักคักสังสิทธิ์นี่
ไปนั่งไปนั่ง
อืม
เอาละครับงานนี้
คันอดยะเป็นจังชู
ก่อนทำเครื่องนี่รถป่าตุงนี่จะเสียงเหมือนแบบตุกๆเลยเนาะ ปั๊บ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  เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะหายไหม
ถ้าไม่หายช่างแนะนำว่า เอาเครื่องลงครับแล้วก็ใส่เครื่อง
ให้ถอด เครื่องลงเลย เปลี่ยนเป็น 6HK
เครื่อง
เดี๋ยวจะพาช่างบ๊อบเข้ากรุงเทพอีกแล้วครับ
ผมไปมันยังไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยครับ
จำเฮ้ยเจ้า
ฉีดได้เข็มเดียวเองยังไปไม่ได้ครับ
นี่
ไม่ได้จบเกม
แล้วจ้ะ เดี๋ยวถ้าไปเลือกเองเดี๋ยวจะได้ไป 4-5 รอบอีก <laughs> วาง 6HK เลยแซมเนาะ
จะไปครับ
หืม
จะไป
ปู ปูนี่ได้ไหม
เนาะ
อืม
ที่สีแห้งเลยเนาะ
ฮะ
ที่สีแห้ง
แห้งๆเลยเหรอ ไป เดี๋ยวเราเดินทาง เอา หัวฉีดไปเช็คครับ ของผมก็อยากเช็คเหมือนกันนะนี่ว่าจะหา เวลามาให้ช่างบ๊อบถอดไปเช็คหน่อย เพราะว่ามันเวลาขับเนี่ยมันเหมือนกับ เกือบเหมือนของป๋าตุงเลยไหม
เฮ้ย
ไม่รู้จะเป็นที่หัวฉีดหรือเปล่าไม่รู้
เช็คเลย
ฮะ
เอาไปแล้วก็เช็คพร้อมกันเลยทีเดียว
ไม่ เดี๋ยวรอวันหน้า
ไม่วันนี้ได้เห็นเที่ยวเดียวเองยังไม่คุ้ม
เฮ้ยเอาหินแล้วป่ะ ยังไงดิ
ใช่
คุ้มไหม
คุ้มไหม มันก็ไม่คุ้มหรอกแต่มันก็
ลูกค้าอยากสั่งเรื่อยๆ
ครับลูกค้า ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มหรอก
ลูกค้าจะสั่งเรื่อย
แต่คือเป็นลูกค้า
ประจำ
VIP ครับ
ถ้ามีก็เรียกก็ดีนะ
นะครับ
ถ้ามีเรียกใช้ก็ดีเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่เรียกผมใช้
อ๋อ ได้ จัดไปครับ1 เดือนมีเที่ยวเดียวครับ
คนละครึ่ง
เฮ้ยมันแม่น1 เดือนดอกแซม2 เดือนเลยล่ะได้ไส้เที่ยวหนึ่ง โอ้ยับ เมื่อเช้านี้ไม่ได้ใส่
ว่าลูกขึ้นรถไงแล้วบุญทีเหรอ
เออจะให้
อ๋อ อะไร ไม่พ่อเขาทำงานที่
นี่ครับเริ่มประกอบแล้วเกือบเสร็จแล้วครับไปแซมครับไปดิ ไปใส่
ไปคนไทยครับ
เอาเราจะออกเดินทางเราทำยังไงอะ
ใช่แล้วมันเที่ยว
แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
บอแมนเดี๋ยว ต้องห้องขึ้นลิเกไหม
ฮะ
เราจะออกเดินทางเอ้ยเดินทางใช่ไหม ฮะ คือว่าหาถุงใส่ล่ะบ่มีบ่ เดี๋ยวสั่นละ เดี๋ยวเราจะไปกับคันนี้เลยครับวัยรุ่นทรงลาบ ช่วงนี้ทรงลาบนี่เดินทางบ่อยมากเลยนะ
จะ30,000 โลแล้ว
ฮะ
จะ30,000 โล
30,000 กิโลแล้ว จวด โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝาก เพจมิ้มล้อเหล็ก Channel ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ